สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับกลับมาพบกันในช่วงของรถดีรถเด่นรถยนต์มือสองเป็นเรื่องง่ายๆเหมือนเช่นเคยครับทุกสัปดาห์นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับผู้ประกอบการรถยนต์รายใหญ่ครับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจของรถยนต์มือสองมีความน่าเชื่อถือคัดเลือกรถยนต์คุณภาพดีแล้วก็มีราคาที่สมเหตุสมผลรวมไปถึงเรื่องของการรับประกันคุณภาพและดูแลผู้บริโภคที่มาซื้อที่มาเป็นลูกค้าเป็นอย่างดีเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้นะครับยังอยู่กับผู้ประกอบการรถยนต์รายใหญ่ย่านศรีนครินทร์ครับที่ศูนย์รถยนต์ DDS Car Center ครับอยู่กับคุณโยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องคุยกับคุณโยก่อนว่าเราคุยกันถึงเรื่องของรถยนต์ Mitsubishi
ครับ
โดยเฉพาะ Mitsubishi Pajero Sport
ครับผม
นะครับเพราะว่ามีคำถามจากคุณผู้ชมบอกว่าอยากรู้เรื่องนี้แหละนะครับเราก็เลยมาค้นหาคำตอบกันที่ DDS Car Center นี่เอง
ครับ
นะครับมาถึงสัปดาห์นี้คงต้องเจาะลึกกันหน่อยนะครับในแต่ละช่วงแต่ละปีของ Pajero Sport
ครับ
ก่อนที่จะไปว่ากันนะครับรวมไปถึงอาจจะมีมุมมองจากผู้ประกอบการรถยนต์มือสองรายใหญ่อย่างคุณโยว่าเอ๊ะมันมีคู่เปรียบเทียบอย่างไรนะครับความได้เปรียบเสียเปรียบมันเป็นอย่างไรแล้วเนี่ย
ครับ
ย้อนให้คุณผู้ชมเห็นภาพกันสักนิดครับว่าตั้งแต่เริ่มมี Pajero Sport มันมีตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนแล้วช่วงราคามันเป็นยังไงครับ
ครับ เอ่อ ก็ Pajero Sport นะครับ ก็เริ่มต้นปี สองพันแปด
ครับ
นะครับ อ่า ผมใช้เป็นช่วงของราคาแล้วกันเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ รถยนต์มือสองอยู่ที่สภาพนะครับ แล้วก็
ออปชั่น
อ่า ออปชั่นนะครับ
ครับ
ว่าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยจะอยู่ราคาประมาณไหน ก็เลยจะให้ตอบเป๊ะๆ
ครับ
ก็คงลำบากนิดนึง
ครับ
นะครับ ถ้าปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบ นะครับ ราคาตลาดณปัจจุบันนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่า
อืม
ถึง ห้าแสน ไม่เกิน ห้าแสนห้าหมื่น
อ่า
จะอยู่ในช่วงนี้
ช่วงประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับผม
ขยับไป
ก็ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึง สองพันสิบสามถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
ครับ
ก็เริ่มจากรุ่นที่เป็น จี แอล เอส นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่า ห้าแสน อะ ตีว่า ห้าแสน ถึง หกแสน กว่า
ครับ
นะครับ ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่นิดนึงคือเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ธรรมดา
ครับ
ตัวเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่าบาท
อืม
อ่า นะครับ
ครับ
แล้วก็พอปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า เป็นโฉม Minor Change
ครับ
นะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ หกแสน กว่าถึง เจ็ดแสน กว่า
อืม
ก็อยู่ที่สภาพการใช้งานนะครับ แล้วก็รุ่นย่อยอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็จะอยู่ที่ แล้วก็มาที่นี่พระเอกของเรา All New Pajero ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ เริ่มต้นก็อยู่ที่ แปดแสน กว่าถึง หนึ่งล้านเศษๆนะครับ ก็อยู่ที่ออปชันรุ่นย่อยแล้วก็สภาพรถครับผม
ผมฟังฟังคร่าวๆอย่างนี้จะเห็นว่าแต่ละช่วงแต่ละปีเนี่ยขึ้นอยู่กับปีรถขึ้นอยู่กับออปชันของรถและสำคัญที่สุดขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งาน
สภาพรถใช่ครับ
ทีนี้พอเห็นราคาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยในต้องบอกว่าในแวดวงรถยนต์มือสองเนี่ยถ้าเราพูดถึง Pajero Sport อยากจะให้มีข้อ ที่เปรียบเทียบเห็นชัดๆหน่อย พอจะเปรียบเทียบกับรถรุ่นไหนใน segment นี้ยังไงได้บ้างครับ
อืมก็ถ้าในมุมมองผมนะครับก็ เราก็จะไม่เปรียบเทียบกับเจ้าตลาดละกันนะครับเราก็จะเปรียบเทียบว่า
อ่าครับ
Pajero Sport เนี่ยถ้าเทียบก็จะสามารถเทียบกับ Ford Everest
ครับ
นะครับแล้วก็ Chevrolet อ่า Trailblazer
อืม
นะครับ ในมุมมองของผม จริงๆเนี่ยปัจจัยไม่ใช่ว่าเฮ้ย Pajero
อืม
Everest ตัวนี้ เปรียบเทียบกันแล้วสมรรถนะเป็นยังไงออปชันต่างกันยังไงจริงๆอยากให้เบื้องต้นคุณต้องเทียบตัวที่ราคาใกล้เคียงกันก่อน
ครับ
ใช่ไหมครับรุ่นเริ่มต้นรุ่นท็อปรุ่นอะไรมันออปชันมันต่างกันอยู่แล้วคุณก็ต้องเอารุ่นเริ่มต้นมาชนกับรุ่นเริ่มต้นมาที่อ่ารุ่นท็อปกับรุ่นท็อปมาดูว่าโอเค
อืม ครับ
อ่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรจากรถรุ่นนั้นๆครับผมก็ถ้าเปรียบเทียบนะครับกับรุ่นอ่า
ครับ
จี ที Premium นะครับออกห้างอยู่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสน
ครับ
นะครับถ้าเทียบกับ Everest ก็ต้องเทียบกับ สองจุดสอง Titanium Plus
อืม เป็นตัวท็อปเหมือนกัน
อ่า อ่าตัวท็อปเหมือนกันแต่สองจุดสอง
ครับ
Titanium Plus ของ Everest ก็จะออกห้างอยู่ที่ล้านห้าแสนกว่า
อันนั้นก็ออกราคาค่าตัวจะแพงกว่าหน่อย
ก็จะแพงกว่าอีกประมาณแสนกว่าบาท
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่ Pajero ให้มานะครับในมุมมองผมก็คือ เอ่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่อยู่ในรถนะครับ
เรื่องของระบบความปลอดภัย
ระบบระบบความปลอดภัยเป็นจุดเด่นมากๆของ Pajero Sport รุ่นนี้นะครับมีทั้งระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบตัดกำลังเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อเหยียบคันเร่งแบบผิดมีสิ่งกีดขวางนะครับ
ครับ อืม ครับ ผิดจังหวะ ครับ
Blind Spot Warning อ่านะครับก็คือระบบเวลาจะแซงเตือน
ครับ
Adaptive Cruise Control กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับก็ผมมองว่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายของ Pajero รุ่นนี้นะครับส่วน Everest Titanium Plus ก็จะได้ ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดไฟฟ้า
อืม
นะครับแล้วก็ Panoramic Roof หลังคาแก้วนี่เอง
ครับ
นะครับผม
อันนั้นก็เป็น เป็น คู่ที่อย่างที่คุณโยบอกเวลาเราจะเปรียบเทียบเนี่ยเราต้องเปรียบเทียบในออปชันใกล้ๆกัน
ใช่ครับราคาออกห้างใกล้ๆกันใช่ครับถ้าจะเอารุ่นเริ่มต้นไปเปรียบเทียบรุ่นท็อปมันเทียบกันไม่ได้เพราะออกห้างมันต่างกันต้อง
หรือว่าเห็นราคาราคาค่อนข้างที่จะใกล้ๆกัน อืม
สี่ถึงห้า แสนบาท
ฟังก์ชันต่างๆ ต่างกันค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับผม
นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองกลับมาดูเมื่อกี้บอกเปรียบเทียบกับตัวของ Chevrolet Trailblazer บ้าง
ครับผม ก็อย่างที่บอกครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เราเปรียบเทียบออปชันไปคร่าวๆแล้วนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Mitsubishi Pajero Sport ผมมองว่าก็คือศูนย์บริการจะเยอะกว่า
ครับ
ในในที่เมื่อกี้ผมพูดมานะครับศูนย์บริการจะเยอะกว่าแล้วก็ค่า
ครับ
maintenance จะถูกกว่า
อืม
นะครับด้วยความเป็นแบรนด์ Mitsu นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยใช้ตัวเดียวกับ
ครับ
Mitsubishi All New Triton เหมือนกัน
ครับ
นะครับซึ่งก็ทำให้ ค่า maintenance เนี่ยค่อนข้างต่ำพอสมควรเลยนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมจะเห็นภาพนะครับ พอเราเปรียบเทียบอย่างนี้เนี่ยบางคนบอกเปรียบเทียบแต่ออปชันไม่ได้นะครับ
ครับ
ต้องอย่าลืมคิดเรื่องของค่าซ่อมบำรุงดูแลรักษา
ใช่ครับ
นะครับ ดูเรื่องของความสะดวกสบายในเรื่องของการเข้าศูนย์บริการด้วยนะครับ ถ้ามีศูนย์บริการที่ครอบคลุมนะครับ ก็ใช้บริการได้ง่าย ค่าซ่อมบำรุงดูแลรักษาก็จะต่ำไปด้วยนะครับ เดี๋ยวยังมีเรื่องของค่าเสื่อมสภาพอีก
อ่าครับผม
นะครับ ค่าเสื่อมสภาพที่ใช้รถไปบางคนบอกเอ๊ะลองคำนวณค่าเสื่อมสภาพหน่อยว่ารถเนี่ยที่ราคาหายไปเนี่ยมันเหมือนกับเรามีค่าเสื่อมสภาพประมาณเท่าไหร่อย่างไรบ้าง
ครับก็ เอ่ออันนี้ก็คือจากเขาเรียกว่าผมอิงจากที่เขาเรียกว่าต้องเป็นอิงจาก Pajero รุ่นก่อนนะครับถึงจะเห็นภาพนะครับก็
ครับ
เอ่อถ้าเกิดว่ารถอยู่ที่ประมาณอายุประมาณหกถึงแปดปีนะครับถ้าคุณใช้ในช่วงเวลาเนี้ยตั้งใจว่าประมาณหกปีถึงแปดปีโดยประมาณนะครับก็เฉลี่ยเนี่ย
ครับ
Mitsubishi Pajero Sport เนี่ยผมลองคำนวณออกมาคร่าวๆนะครับ ค่าเสื่อมต่อเดือนแค่ แปดพัน กว่าบาท
อืม
ใช่ผมถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ แปดพัน ต่อต่อเดือนนะครับ แปดพันกว่าบาทใช่ซึ่ง
ต่อเดือน นั้นก็ให้ให้ให้เป็นตัวเลขคร่าวๆบางคนบอกเอ๊ะใช้รถเราใช้รถรุ่นนี้อยู่พอดีเลยใช้ Pajero Sport อยู่พอดีนี่ก็คำนวณไปคร่าวๆเป็นตัวเลขที่คุณโยลองคำนวณออกมา
ใช่ครับ ครับ ใช่คร่าวๆอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทถามว่าเป๊ะได้ไหมมันก็อยู่ที่สภาพรถอย่างที่ผมว่าแต่ส่วนใหญ่คร่าวๆจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
แปดพัน กว่าบาทต่อเดือน
ครับ
นะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าคุณได้ขับรถไซส์นี้ราคาล้านกว่าบาทค่าเสื่อมเดือนละ แปดพัน กว่าผมว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ
รถกลุ่มนี้ครับต้องถามว่าปัจจุบันในตลาดรถยนต์มือสองเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมมากไหมครับ
นิยมมากครับเพราะว่าขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันเมื่อก่อนอาจจะมองว่าเฮ้ยรถไซส์นี้ประหยัดจริงหรือเปล่า
อืม ครับ
นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยวิ่งกัน สิบสองถึงสิบสาม กิโลลิตรทั้งนั้นเลย
อืม
นะครับวิ่งกันก็คือสิบต้นๆหมดเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วที่ว่าแปดโลลิตรเก้าโลลิตรสิบโลลิตรครับเดี๋ยวนี้ก็ สิบสอง สิบสาม แล้วแล้วก็ข้อดีคือไปได้ทุกที่
ครับ
นะครับไม่ว่าคุณจะไปน้ำท่วมคุณก็ไปได้นะครับอะไรต่างจังหวัดเจ็ดคนคุณก็ไปได้ไปได้ทั้งครอบครัว
อืม
นะครับก็คือความหลากหลายในการใช้งานมันเยอะกว่า
ค่อนข้างอเนกประสงค์
ใช่ใช้ขับคนเดียวก็ได้ไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปนะครับถือว่าได้รับความนิยมในช่วงห้าปีหลังนี้ถือว่าเยอะขึ้นมากๆครับผม
ครับ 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 ทีนี้ให้คุณโยแนะนำคุณผู้ชมหน่อย
ครับ
นะครับสำหรับคนที่อาจจะอยากได้คำแนะนำว่าเอ๊ะเวลาจะเตรียมเวลาใช้รถอยู่เป็นเจ้าของรถยนต์สักคันหนึ่ง
ครับ
จะเตรียมรถมาขายนะครับเพื่อจะเปลี่ยนรถคันใหม่
ครับ
ทำยังไงถึงจะให้รถเราขายได้ราคานะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะมาซื้อรถก็ดีมาเลือกซื้อรถเนี่ยควรจะเตรียมมีวิธีการเตรียมตัวยังไงมาบ้างครับ
เอ่ออันดับแรกก็คือก่อนที่จะขายรถนะครับก็อยากให้เตรียม เล่มทะเบียนซึ่งถ้ายังไม่มีก็เตรียมสำเนารถ
อืม ครับ
นะครับแล้วถ้าคุณมี Book Service เนี่ยครับ ก็จะเป็นจุดสำคัญที่จะได้ราคา
อืม
นะครับ Book Service ก็คือถ้าคุณจิ้งเช็คศูนย์ทุกระยะก็อยากจะให้เตรียมตรงเนี้ยมาให้ทางร้านที่จะประเมินราคาดูว่าโอเคละรถคุณเข้าศูนย์ตลอดนะ
ครับ
มี Book Service ยืนยันเลขไมล์แท้นะกุญแจสำรองครบไหม
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับโอเคอาจจะพูดตรงๆครับอาจจะล้างรถสักนิดนึงก็ได้แต่ถ้าเกิดรถมีรอยถลอกเล็กๆน้อยๆผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องไปเก็บสีมาก่อน
อืม อืม
นะครับเพราะผมมองว่า ถ้าบางที่เก็บดีก็โอเคครับแต่ถ้าบางที่เก็บมาไม่ดีจากรถที่มันจะได้ราคามันก็จะทำให้เสียราคาลงไป
เรียกว่าเป็นเป็นริ้วรอยที่เกิดจากการใช้งานจริงๆอะ
นะครับ ใช่ครับเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เรื่องแบบผมมองว่าทางทางผู้ประกอบการนะเข้าใจอยู่แล้วมันก็ต้องมีบ้างนะครับ
ครับ ครับ
ครับบางท่านเก็บสีมากลายเป็นจากรถดีๆกลายเป็นเฮ้ยมันหนักกว่าที่มัน
ช่างทำไม่ดีเสียไปอีก
ใช่ช่างทำใช่ครับเสียราคากว่าที่มันควรจะเป็น
ครับ
นะครับแล้วก็การที่จะเตรียมตัวอยากจะได้รถมือสองสักคัน
ครับ
นะครับอย่างที่บอกว่า เอ่อ เลือกหาผู้ประกอบการที่ดีที่ไว้ใจได้นะครับแล้วคำว่าที่ดีที่ไว้ใจได้คือยังไงนะครับก็คือคุณไปซื้อรถเนี่ยคุณถามได้เลยคุณรับประกันให้ฉันไหมว่ารถมีชนหนักหรือน้ำท่วมมาก่อนหรือเปล่า
ครับ ครับ อืม
นะครับรับประกันให้ไหมว่ารถคันนี้เลขไมล์แท้
ครับ
นะครับ เราจะเราสามารถถามได้ครับเราจะซื้อของถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงเขาต้องตอบเราได้
อืม อืม อืม
ว่ามีการกอไมล์ไหมมีชนหนักมีน้ำท่วมมาไหม
ครับ ครับ
นะครับถามตรงๆเลยแล้วก็ขอให้เขาระบุลงไปในสัญญาซื้อขายเลย
อืม
นะครับอ่าเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนว่าถ้าเกิดอ่ามีแบบนี้แบบนี้แบบนี้จะชดอ่าจะรับผิดชอบกันยังไง
จะรับผิดชอบยังไง ครับ
นะครับแล้วก็อยากให้เลือกซื้อรถที่เหมาะกับการใช้งานของคุณผู้ชมจริงๆนะครับสำคัญมากเออครอบครัวมีกี่คนอ่าจำเป็นต้องใช้รถไซส์ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับแม่นะครับต้องบอกว่าได้คำแนะนำดีๆไปครบถ้วนเลยนะครับ
ครับ
อย่างที่บอกนะครับ ใช้รถนะครับต้องดูแลรักษานะครับ เพราะมันส่งผลในระยะยาว เวลาคุณต้องการจะเปลี่ยนรถ ต้องการจะขายรถที่คุณใช้อยู่เนี่ย มันจะส่งผลตอนนั้นแหละนะครับ
ครับ
ที่จะทำให้คุณสามารถที่จะขายรถได้ราคาดีๆนะครับ อย่างที่คุณต้องการ ในส่วนของคนที่อยากจะซื้อรถนะครับ คุณโยได้บอกไปแล้ว แล้วผมก็ย้ำกับคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ หาผู้ประกอบการที่ดีครับ สิทธิ์ของผู้บริโภค สิทธิ์ของผู้ซื้อครับ ใช้ก่อนที่จะตัดสินใจ สอบถามเรื่องรายละเอียด เรื่องของการรับประกัน ให้เขาระบุลงไปในสัญญาเรื่องของการรับประกันเลยนะครับ ว่าซื้อขายอย่างไร มีการรับประกันอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้เนื้อหาสาระครบถ้วนนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องราวของรถยนต์มือสองนะครับ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยนะครับ อยากจะรู้เรื่องราวอะไรก็ติดต่อส่งข้อมูลมาได้ทางทีมงานนะครับ หรือสนใจรถรุ่นไหนเป็นพิเศษ อยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ก็บอกมาได้นะครับ ผมและทีมงานเราจะหาคำตอบต่างๆเหล่านี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันเป็นประจำแน่นอนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ อยู่กันที่ DDS Car Center ย่านถนนศรีนครินทร์ อยากจะแนะนำว่าใครที่สนใจรถยนต์มือสองนะครับ ติดต่อมาได้ที่นี่นะครับหรือใครที่อยากจะรู้รายละเอียดนะครับ
ครับ
อยากจะไม่ได้ซื้อหรือเอาว่าสนใจอะเรื่องของรถยนต์มือสอง
ครับ
มาคุยมาสอบถามคุณโยกับทีมงานดูก่อนได้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ผู้ประกอบการที่ดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณโยมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.